อย่างที่ผู้จัดการเขาให้สัมภาษณ์ว่าน้องเป็นอย่างนี้ทั้งคู่อยู่แล้ว ชอบลบลบ
ลบลบลบ
บล็อกบล็อกเลิกเลิกอย่าเหมารวมนิสัยผมนะครับ ผมไม่ใช่นิสัยแบบนั้นนะครับ ผมเป็นคนที่แคร์คนมากนะครับ เราทะเลาะกันหลายครั้งมากตรงที่ว่าเวลาเขาอยู่ดีๆบล็อกผมโดยไม่มีเหตุผลน่ะ แต่คนน่ะไม่ได้เข้าใจคนชอบนึกว่าผู้ชายอ่ะไปบล็อก แล้วผมมันก็โดนถล่มโดนด่าแล้ววันที่กลับมาเนี่ย เราก็นึกว่า ป้ามผมเนี่ยจะได้มีความรัก ที่สุดยอดแล้วเพราะผมมีความสุขมากและผมจริงใจมากนะครับ เพราะว่าคนดูเนี่ยผมหลอกเขาไม่ลงอยู่แล้ว ถ้าวันหนึ่งอยู่ดีงานที่มันค้างอยู่ แต่เรายังต้องไปฝืนทำโดยที่แบบว่าอะไรนะไม่ได้เอาท่านเมื่อเรามาคบกันจริง ๆ แล้วนะกลับมาคบกันแล้วแบบเราก็ผมวางแผนไปไกลมาก ผมเห็นผมตลกเนี้ย ดูไม่มีสาระนะ ผมจะบอกให้ว่าผมเนี่ย ผมวางแผนอะไรไว้ผมวางแผนจริงจังนะ แล้วผมก็อายุเยอะแล้ว แล้วผมตั้งใจบอกเขาว่าอะไรมันจะเป็นยังไง ผมเชื่อว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหมดนะ